ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Find the Marker เป็น part ที่ 5 นะคะทุกคนคือจนจำไม่ได้เพราะว่าก็มาเล่นบ่อยอยู่อะแต่จริงๆก็เล่นน้อยนะ map เนี้ยบางทีอัปเดตจนก็แบบเผลอเก็บไปก่อน แต่ว่ารหัสนี้คือจนยังเก็บไม่หมดไงทุกคนคือมันอีกรหัสหนึ่งอะคือไอที่อัปเดต7ด้ามคือจนเก็บไปแล้วไงทุกคนจนก็เลยว่าเดี๋ยวจนจะมาเก็บรหัสนี้ดีกว่ามันจะได้แบบรู้เรื่องมากกว่านะคะทุกคน นี่ไอ Serenity นี่จนยังไม่ได้เลยเนี่ย เดี๋ยวเจนค่อยไปเอาหลังที่เก็บปากกาอัปเดตครบแล้วกันนะคะ รอบนี้นะคะเจนจะมาหาเจ้าตัวนี้นะคะทุกคน Comet Marker นะคะ ก็แบบมี7ด้ามเอ้ยมี Cubic ด้วยนี่หว่า อ่ะเอาอันที่อัปเดตใหม่ก่อนละกันนะคะทุกคนอย่างเจ้าตัวเนี้ย Molding Marker นะคะ ก็คือไอตัวนี้นะคะทุกคนอันนี้เราแนะนำให้เปิด Shift Lock นะ Shift Lock สำคัญนะ ก็ปิดวิ่งด้วยนะคะทุกคน ขึ้นมาแล้วก็จะมาด้านที่เป็นด้านเดียวกับเจ้าตัวที่มี Cloud Marker นี่ไง นอนอยู่ก็คือเมฆมันอัปเดตนะคะทุกคน ก็ต้องกระโดดลงไปเลย กระโดดลงไป กระโดดไปไหม กระโดดไป ได้แล้วนะคะทุกคน มาตรงนี้บอกเลยว่าต้องปิดวิ่งถึงจะได้ ลงไปเลยไหม ไป ลง โอ้ยไม่กล้า โอ้ย เอ้ยได้ทุกคน ตอนแรกว่านึกว่าตัวเองจะไม่ได้ซะละ โอ้โห ได้แล้วนะคะทุกคน ตัวนี้อยู่ระดับโคตรยากนั่นแหละ ก็คือ molding marker นะคะ จริงเนี่ย ถ้าให้เขียนในภาษาอังกฤษก็คือ extreme แต่ว่าอันนี้มันเป็นการแปลของ Roblox คือจะไปเปลี่ยนเป็นไทยตอนไหนไม่รู้นะในนี้นะ เจ้าตัวนี้นะคะ ไม่ต้องพูดละ เราไปหากันเลยนะคะ อย่างแรกเรามาที่บ้านหลังนี้นะคะ บ้านที่เคย มีนี่ที่อัปเดตมาแล้วก็มีไอตัวนี้นะคะ มันคืออะไรสักอย่างหนึ่งอะประแจป่ะหรือว่า ใช่ป่ะหรือว่ากุญแจก็ไม่รู้ น่าจะเป็นกุญแจไม่ก็อะไรสักอย่าง แล้วให้เราไปที่โรงงานนะคะ มา เข้ามาเลยแล้วเราก็ไปที่ห้องแลบนะคะ ตรงนั้นคือห้องแลบนะทุกคน มันจะมีที่อยู่แต่ว่า ก็คือปากกาเนี้ย ถ้าตายแล้วก็น่าจะต้องไปเริ่มใหม่เปล่าทุกคนเจนไม่รู้นะ เดี๋ยวเราไปกันก่อนเลย ไป เข้ามาแล้วนะคะทุกคน นี่นะคะ ตรงนี้ มันจะอัปเดตท่อเข้ามานะ ตอนแรกไม่มีนะเนี่ย เปิดเข้าไปแล้วก็ ฮะ ไม่มองอะไรไม่เห็นเดี๋ยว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 ติดติด แนะนำนะคะทุกคนแนะนำให้ใช้นี้นะคะ อุ้ย นี่ก็บอกกี่ทีแล้วว่าไม่ จะแนะนำนะให้ใช้ อุ้ยตาย แนะนำให้ใช้ first person นะคะ แต่ตอนแรกเจนก็ไม่รู้หรอก นี่ไง นี่ไง มาด้านนี้ กี้พูดเร็วไปหน่อยนะคะ เพราะว่าแบบ เมมอยู่นะ อ่ะ ออกมา ได้แล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เรามี 181 ด้ามนะ บางอันก็ยังไม่หานะเนี่ย นี่ ตัวนี้นะคะ Stardust Marker นะคะ ก็อันต่อไปนะคะ จะเป็นพวกViridian เนี่ย จะเป็นอันที่เวียนหัวมากนะคะทุกคน จันบอกเลยนะ แล้วจะมีตัวไหนอีกอะที่แบบอยู่ระดับยากอะยากก็จะมี Rainbow กับ Comet นะทุกคน ก็เราจะมาตรงนี้นะคะ ส่วนใหญ่ดาวส่วนใหญ่จะอยู่ตรงนี้หมดเลยนะทุกคน นี่ทุกคนเดี๋ยวจะมีที่หนึ่งก็คือเรายืนรออย่างนี้ มันแล้วรอฟังดาวตกนะไอ้ทุกคน เฮ้ยหาว้ายไม่ทัน มันมาด้านนี้ เราต้องจำมันมาด้านนี้นะคะทุกคน รอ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 เออ ได้แล้ว นี่ไงทุกคน นี่นะคะ Comet Marker นะคะทุกคนอยู่ระดับยากนะคะทุกคน นี่เราได้แล้วนะคะ นี่ตัวนี้เลยนี่ ให้เรากดตรงนี้นะ จะเป็นดาว rainbow ที่อัปเดตใหม่นะ ตอนนั้นยังไม่มีนะคะทุกคน นี่เจนยังไม่เคยอัดคลิปตามหาปากกาบนนี้เลยอะบนอวกาศนะ จะเป็นเหมือน speedrun ซึ่งคล้ายๆ parkour speedrun เหมือน moon speedrun เลยอะทุกคนเนี่ย เห็นปะก็ไปเรื่อยๆ มันเป็นเหมือนปากกาถนน rainbow ตรงเนี้ยระวัง เพราะว่าแบบมันตกง่ายนะคะทุกคน ก็ตรงนี้ใช้วิ่งไม่ได้ปะ เท่าที่ดู น่าจะใช้ไม่ได้นะคะทุกคน เนี่ยตรงนี้ต้องระวัง อย่าโดนตรงนี้นะ อย่าโดนเลเซอร์ตรงนี้นะ มันเป็นเลเซอร์นะ เออ ไม่งั้นต้องกลับไปเริ่มใหม่เลยนะคะ ตั้งแต่ตรงนั้นเลยนะ มันไม่มี checkpoint นะคะทุกคน เออ เอาอันนี้อะไรเนี่ย เฮ้ย อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นหนืดนะคะทุกคน ก็คือเข้ามาแล้ว ได้แล้ว Rainbow Road Marker นะคะทุกคน ตัวนี้นะคะ ค่อนข้างเวียนหัวนะ Viridian Marker นะคะทุกคน เราจะต้องมาแถวๆตรงนี้นี่ Gravity Laboratory นะคะ จะเป็นรูปร่างแบบนี้เปล่า ก็ไม่ทุกคนก็เดินหารอบตรงนั้น แล้วก็หาไอ้นี่นะคะ มันจะมีไอ้ตัวเนี่ย ปุ่มอะไรไม่รู้นะ ให้เรากด flip ก็คือสลับนะ มันจะหมุนตัวเรามาตรงนี้ ก็ค่อนข้างเวียนหัวนะคะ เคยลองทำมาแล้วนะคะ เออ แล้วก็มาตรงนี้นะ นี่ กระโดดห้ามโดนสีฟ้านะทุกคน มันเป็นเลเซอร์นะคะ อย่างอันนี้เนี่ย เออ ข้ามไปเลย ก็ flip นะคะทุกคน เราต้องหาที่ที่แบบลงที่เป็นสีฟ้าๆเนี่ย เป็นที่ที่เราควรมาหรือเปล่า อันนี้มันจะสลับเราไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ก็ค่อนข้างลายตาเลยทีเดียวนะคะ เพราะแบบระดับนี้ก็ไม่ใช่ง่ายๆนะคะ ไม่ใช่น้อยๆนะ ปากกานี้นะ นี่นะคะ เรากดเดินหน้าไปด้วยนะคะ อันนี้เรากดเดินหน้าไปด้วย นี่ลงมาลงมา จะเจอปากกาแล้ว อีกแค่ขั้นเดียว กด flip นู่นไงทุกคน กดเดินหน้า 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 นี่ ได้แล้ว Viridian Marker นะคะ ก็อยู่ระดับโคตรยากนะคะ แต่มีอันที่ยากกว่านี้ก็คือโชมิ เดี๋ยวเจนขอมาดูอันนี้ก่อน ตัวต่อไปจะเป็นนี่ Moonstone Marker นะคะ ก็มันจะอยู่ที่ดวงจันทร์นะคะ ก็ให้เรากลับไป เข้าดวงจันทร์นะคะทุกคน เราจะหาที่ที่มันมีไอ้นี่ อันนี้เจนไม่รู้วิธีหาเท่าไหร่นะ แต่ว่าคิดว่าระดับมันจะง่ายกว่า Viridian เว้ยทุกคน น่าจะมีแถวๆนี้ปะไอ้ตรงนี้คืออะไรอ่ะทุกคน เฮ้ย นี่ไงเจอแล้ว คริสตัลนะคะเจนเจอคริสตัลแล้วทุกคน ตรงนี้เหมือนจะให้เอาไปทำอะไรสักอย่างหรือเปล่า มีที่ไปปะเนี่ย ก็คือตรงนี้มันจะแบบเป็นแรงโน้มถ่วงนะ เฮ้ย อันนี้มันเหมือนจออะไรอะจออะไรสักอย่างอะแล้วในนี้มีไมโครเวฟอะเฮ้ย แล้วไอ้เมื่อกี้เราได้เอาอะไรไปใส่ปะทุกคนเจนไม่รู้นะ เราลองกดดูแล้วกันนะคะ ลองกดดูมันจะมีอะไรเกิดขึ้นนะเฮ้ย มีเสียง มีเสียง น่าจะเจอเจ้าปากกา Moonstone นั่นแล้วนะคะทุกคน นี่ไงเจอแล้ว นี่ Moonstone Marker นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะทุกคน แล้วระดับอะไรนะเมื่อกี้ เดี๋ยวไปดูแป๊บนะคะทุกคน อ๋อ นี่ไงระดับยากเหมือนกันนะคะ ก็ไม่ได้มีโคตรยากไปทุกอันนะ แต่อันต่อไปเนี่ยเป็นอันที่นรกมากนะคะทุกคนขอพูดเลยก็คือว่าเราต้องไปเล่น map ที่เขาให้นะคะ ก็คือ Find the Chomik นะคะ สอง map นี้เขา collab กันนะคะว่าเน็ตแบบเน็ตมันแย่โอ้ย lag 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 ตรงนี้ lag มากทุกคน นี่นะคะเขาบอกว่า Marker Castle ก็คือเป็นปราสาทของพวก Marker เขาอยู่กันนะคะ ก็ให้เราเก็บกุญแจไปเลยนะคะทุกคน เราลองคุยกับคนนี้ดิ Please save my friend from there what's wrong นะคะ Chomik Marker นะคะ โดนไอ้เจ้าพระราชา I mean save Chomik marker you must free เราต้องเหมือนเราต้องถือกุญแจแล้วก็เดินไปนะคะ ไปเรื่อยๆ มาตรงนี้ก็จะเจอกับ obby นะคะทุกคน ก็ระวังให้ดี ขี้เกียจจะคุยกับไอ้คนนั้นแหละ เพราะเราก็พอรู้มาอยู่แล้วไงว่ามันหายังไงอะ แบบนี้ไม่มีวิ่งนะคะ เจนบอกเลยนะคะ มัน collab กันก็จริงนะ Find the Marker มันมีวิ่ง แต่อันนี้ไม่มีวิ่งนะคะ กระโดดไป ขึ้นมาตรงนี้ อันนี้ต้องระวังหน่อย ขึ้นมา เฮ้ย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวไปทางไหน อ๋อ ทางนี้นะคะ จริงๆไม่จำเป็นก็ต้องทำอย่างนี้ก็ได้ ขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลยนะคะทุกคน หน้าจอนี้มันชอบแบบพลิกไปเรื่อยๆจริงๆ เราจะต้องทำยังไงให้เราได้ตัวนั้นดีอะทุกคน เจนอยากรู้อะเพราะว่าแบบเจนว่านะ เจนมา parkour กี่รอบก็ไม่เคยได้ parkour ไอ รหัสอันนั้นอะเจนก็ยังไม่ได้นะคะ โอ้ย มันติดไอ้ตรงนั้นน่ะ ไม่รู้มันติดอะไรเหมือนกันนะคะทุกคน โอ้ย จะได้แล้ว อีกนิดเดียว ได้แล้วทุกคน อันนี้เป็นไงเนี่ย อ๋อ อันนี้เท่าที่จันจำได้นะ เราต้องมาตรงนี้นะ ก็กระโดดไป ได้แล้ว ได้แล้ว อันนี้อะ ไปทางไหนอะ ทางนี้ปะ เอ้ย ผ่านได้แล้วทุกคน ไม่ ไอพระราชา แกเอาโชมิกไปซ่อนไว้ที่ไหนฮะ บอกมาเดี๋ยวนี้นะ ว่า are you looking for Chomik marker ใช่ เรากำลังจะตามหามัน แกไม่มีทางได้หรอก เพราะว่า มันเป็นปีศาจไปแล้ว ไม่จริงไร้สาระ เราต้องตามหาเขาให้ได้นะคะทุกคน ไหนๆเราก็มาขนาดนี้ เรามาขนาดนี้คิดว่ายอมเหรอ ฮะ ข้างหลังนี่มีอะไรเนี่ย เฮ้ย เหมือนกรงเลยทุกคน เฮ้ย ไอ้นี่มันโชมิกนี่นะ เราต้องช่วยเขานะ อ่ะ ออกมาซะ นี่นะคะทุกคน เราได้ปากกาโชมิกมาแล้วนะคะ ก็ อยู่ในดินแดน marker นะคะ คือ รหัสที่แล้วนี่ยังไม่เคยหาได้เลยนะ เราได้มาแบบอันนี้ ได้มาแบบหวุดหวิดมากนะคะทุกคน นี่นะคะ อะไรนะ อันไหน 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 ไปดูดิ ไหนเนี่ย นี่ไงนะคะทุกคน โชมิก marker นะคะ ได้มาแล้วนะคะทุกคน ก็ถือว่าเป็น map ที่อะไรที่ยากอยู่นะ ปากกานี้ไม่ได้ง่ายเลยนะคะทุกคน คือแอครหัสที่แล้วคือเจนใช้เวลาเป็นชั่วโมง จนถึงตอนนี้ เจนก็ยังไม่ได้อันนั้นนะคะ ในรหัสนั้นนะทุกคน ก็ โอเค โอเค โอเคนะคะทุกคน ก็สำหรับการตามหาปากกาในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ก็ เราหากันครบแล้วนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็ อัดไปนานพอสมควรแล้ว 20 กว่านาที ก็สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ